ได้ไหมที่รัก
Sì, sì, perfetto.
จริงเหรอ
Sì.
ดูเซียโน่เพิ่งเข้าบ้านมา เช้านี้ลมแรงตาปิดข้างนึงเลยอะคัน จีโน่มีอาการแพ้ที่ตานะ ทำยังไงก็ไม่หายนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาการแพ้ กำเริบเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรมากระตุ้น จีโน่รีดขนเลยไหม โอเคแล้วใช่ไหม
Certo. Non ci sono problemi.
<laughs> เย้ มันเป็นยังไงนะเนี่ยลูกชายฉันอืม สวัสดีคุณผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม น่าสงสารลูกชายจังเลยอ่ะ จีโน่เป็นตัวเดียวที่ไม่ค่อยสบายอยู่เรื่อย ตรงลูกตาเท่านั้นนะ สุขภาพอื่นแข็งแรง ดูบอนนี่นั่งมองอยู่ข้างหลัง บอนนี่ อันนี้มา อิจฉาไม่มาหรอก อากาศเปลี่ยนแปลงเขาก็จะเป็นนะคะ จะมีอาการคัน บางทีเกาจนแบบตาปลิ้นออกมาเลยนะ มียาหยอดตานะคะ หยอดไปก็หาย เดี๋ยวพอมีอะไรมากระตุ้นก็เป็นอีก อืม น่าสงสาร วันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนๆนะ เป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ยังไม่ได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ เป็นครั้งแรกกับกวนเพื่อนกวนนี้กวนสนิทเลยนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นแรกเลยตั้งแต่มาอยู่อิตาลีนะ ความจริงอะ ตั้งแต่ที่เราออกไปกินข้าวนอกบ้านได้เราไปกับครอบครัวมาสามรอบแล้วนะ แต่ไม่เคยถ่ายวิดีโอเลยเพราะว่ามีหลานเล็กๆเนาะ วันนี้ไปกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนสนิทที่ไม่เคยกินข้าวด้วยกันมาสองปีกว่าแล้ว รีดกางเกงให้พี่มิก กูไข่นะทำได้หมดแล้วก็ค่อนข้างดีนะ พวกงานบ้านอะไรแบบเนี้ย แต่รีดผ้าไม่ได้เรื่องเลย แล้วก็มีตัวป่วนมาช่วยเลือก เพราะไอ้เจ้าตัวนี้มันชอบกระโดดขึ้นตู้เสื้อผ้าใช่ไหม มาให้ข้าวจ้ะ มามาจะปิดตู้แล้ว ฟัดกันฟัดกันฟัดกัน เสร็จแล้วพร้อมเดินทาง ถึงแล้วนะคะ ลูกไม่มาด้วยนะ ตั้งแต่เขาโตก็ไม่ตามนะ ไม่มีลูกบ้านไหนตามเลยวันนี้
Mi sembra quella di Francesco.
เพื่อนมาแล้วเหรอ ใช่ไหม รถคันนี้ของเพื่อน
Mi sembra quella di Francesco, sì.
ที่นี่เราเคยมากินอาหารแล้วนะ อาหารอร่อย
E là dove si mangia l'altra volta, va.
อืม
Ciao, beh, eh, ci siamo anche affacciati.
Buongiorno เพื่อนๆนะคะ
Tutto bene. Salute,
Salute.
viva, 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 viva. Alla salute.
Alla salute del beve.
E ai cacciatori, vai. Gaioli, certo.
หิวน้ำมากเลยหมดแล้ว
Su Reno ce ne hanno trovati tanti di funghi.
อ่ะ แม่
Reno, Prunetta,
è andato a cacciare stamane.
Macchia Antonino.
Esatto.
Eh, vanno a cesti.
Vedi, quando hanno messo questa uccellina, vuol dire
เรียกน้ำย่อยนะคะ มาเสิร์ฟแล้ว
Ah, ma a noi ci va bene,
เรียกน้ำย่อยแบบทอสคาน่าเลยนะ
eh.
เสียงดังมากนะคะ ที่นี่คนเยอะมาก
Dai. Ma poi si mangia meglio in questi posti lì, e questi
quando lo vidi lì, quando vidi,
ขนมปังพวกนี้เรียกว่า crostini อันนี้เป็นหน้าเห็ด อันนี้หน้าตับไก่บด อันนี้เป็นแฮมต่างๆ ซาลาเมะนะคะนี่ซาลาเมะมีแฮมสะโพกหมู prosciutto crudo แล้วนี้รู้สึกจะเป็นสามชั้น ทุกโต๊ะนะคะ จะเสิร์ฟไวน์ของเกษตรกร
Chi volesse rimanere con cinque euro si balla tutta la sera, quindi dopo chi vuole rimanere in nostra compagnia si può ballare. Dateci il tempo di sparecchiare mentre si finisce, deve finire di arrivare alcune persone. Noi continueremo a servire. Buon appetito a tutti e buon proseguimento a tutti. Grazie.
Grazie. หลังจากเรียกน้ำย่อยนะคะ จะมีจานแรกลาซานญ่าทุกคนชอบมากเลย มีกุ๊กไก่คนเดียวแหละที่ไม่ค่อยชอบแต่กินได้นะ
Bruciano. <laughs> Buono, qual è a bere? Dicevo, bruciano, però sono buone, ma l'hanno fatta al forno. Non vuole a bere, sì. Sì, al salotto.
เริ่มร้อนแล้วนะ คนเยอะ ชาวอิตาเลียนนะอัธยาศัยดีนะคะ เหมือนคนไทยอ่ะ คือคุยกันง่าย ไม่รู้จักกันก็คุยกัน
Lo esportano anche.
พี่มิกคุย กับคุณลุงโต๊ะ
Eh, ma se è buono, ne avesse tanto non è
ข้างๆ
Porta fino a casa. Siamo
ไวน์เกษตรกรนะคะ เติมไม่อั้น
L'aceto l'abbiamo fatto bene. Questi sente anche l'odore del porcino.
จานนี้นะคะ คือริซอตโตกับเห็ดผึ้งหวาน แทบจะร้องไห้เลยอ่ะ
Eh sì, sì, anche noi ci va.
Più vai.
<laughs> Vuoi un pochino in più?
Allora ho detto si, si fa, si fa pranzo, eh.
No, te lo do io. Te lo กูไก่บอกกับพี่มิกว่า
Devo guardare posto per gli altri, capito?
พี่กูไก่บอกกับพี่มิกว่า ฉันหวังว่าวัน นี้จะไม่มีเมนูเห็ดผึ้งนะ
Però anche a noi ci garba.
กินจนหน้าจะเป็นเห็ดแล้ว
Limano, Vico, in quelle zone là,
เพื่อนเอาไป กินให้เขาชอบมาก Bravo
e che le sbarbano. Grazie, eh.
Prego volentieri เขามีให้เติมนะคะ
Lo volete?
จะกินอะไรมีให้เติม เหมือนคล้ายๆบุฟเฟ่ต์อะแต่เสิร์ฟที่โต๊ะไม่อั้นเลยนะ มีแต่คนชอบนะคะ ริซอตโตเห็ดผึ้งหวานนี่คุณลุงก็เติม No grazie คุณลุงถามเอาอีกไหมกูไก่ไม่ได้กินด้วยซ้ำอ่ะ
Basta, basta.
È buono sì ขอชิมสักคำดีกว่า
Grazie mille.
พ่อครัวชอบใจเลยอ่ะ No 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 È buono อร่อย เขาปรุงอร่อยมาก
No, no, lei, lei non ci tira tanto a risotto, eh. Lei risotti non è che lo mangia così, però non è un amante del risotto.
Grazie.
Tanto che ne ha mangiati poi, vero?
<laughs>
Allora li garbano, eh.
Eh no, ma si va a cercarli anche.
Anch'io. Ne avete trovati?
Sì. Non, non grosse quantità ultimamente, ma qualche chilo. Grazie.
Aspetta, ci metto funghi, ci metto già funghi.
Grazie.
มีซอสเห็ดผึ้งด้วยนะคะ กินกับสเต็ก
Sì, sì.
มันฝรั่งอบ
Sì, me l'ha dati, me l'ha
Basta, grazie. Il pane!
วี
Qui c'è una fetta, guarda. Eh? Vai Francesco. Vieni.
อร่อยไหม เค้กช็อกโกแลตนะคะ ไม่เคยเห็นจ่ายเงินอย่างนี้เลย ปกติเราต้องไปจ่ายข้างนอก หัวละยี่สิบยูโรนะคะ <laughs> เอาเงินใส่ถุง
Quando ha prenotato, quando ha prenotato le han lasciato
<laughs> ถูกมากนะ
Solo non voleva niente, ma sei persone.
Giacomo, quanto c'hai? quaranta? Allora tieni, pigliali tutti te, che glielo dice e poi ti fanno, siamo sei tanto.
Noi sta da avere cento euro a differenza. Torna?
Sì,
Sì, perché sì, perché
venti euro avete dati.
sì,
perfetto.
guarda,
sessanta, ottanta.
ottanta e cento.
Oh, aspetta, aspetta ora.
Eccoli qua. Eccoli qua.
Questi, da questi l'avete dato
โหง่ายมาก มื้อเกษตรกรของเราอร่อยมาก อาหารพวกนี้เป็นอาหารท้องถิ่นทั้งนั้นเลยนะคะ อร่อยด้วย ถูกด้วย เราหวานมาแล้ว
Intanto a sedici gradi, eh, non è che ne ha quaranta.
ว้าว
Intanto sedici gradi. Vai, io
สิบหกดีกรีหวาน
Guida lui, vai.
หอม
Signor Pannini, arrivederci.
Arrivederci
Prossima. No, le, le saluto.
พวกเจ้าของนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานกินทีหลังโต๊ะนี้ ออกไปข้างนอกกัน นี่ครัวอยู่ตรงนี้ มีสวนให้นั่งพักผ่อนด้วยนะ อร่อยมากนะคะ เราเคยมากินที่นี่สองครั้งแล้ว อร่อยทุกครั้งเลยนะ มาดื่มกาแฟกันต่อนะคะ ปิดท้ายมื้อ
Due al
เอสเปรสโซ่ใส่ซัมบุกะ
Dopo di media oretta, sta
Ora sei a un posto buono e tu non ammazzi niente, è buono.
อืม สวัสดีนะคะ
Ciao ciao. Alla prossima volta.
Ciao. Alla prossima.